วันนี้นะครับ ก็จะมาแจกสติกเกอร์อีกเหมือนเคยนะครับ จนกว่าจะหมดกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ยังได้ไม่ครบนะครับ ก็มาเอาที่ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจกนะครับ เดี๋ยวจะกดเริ่มเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะแจกกดไปเลยนะครับ อย่างละ กดหมดเลย เออ ง่ายดี <laughs> ดูเองนะครับว่ามีอะไรบ้างอะกดเลยนะ เริ่มจากอันแรกเลย ปึ๊บ กดผิดอีกไปคัดลอกอีก ปึ๊บ วิดพื้น วิดพื้น กรอกกันไปเลยนะครับ ผมกดอย่างรวดเร็ว ก็เดี๋ยวไป stop กันเอาเองนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ stop เอาเลย เพราะว่าเนี่ยเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกวิ่งโค้ดตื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 ดนะครับ หรือว่านี่นะครับซิทอัพโค้ดตืดตืดตืดนะครับ ก็กรอกกันตามสบายแจกหมด แจกหมด เรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะครับโค้ดทั้งหมดนี่เพียบเลย ก็ไปกดกันเอาเองนะครับ ผมแจกเกือบจะทุกวันเลยนะ